สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งข่าวการประชุมเชิงสัมมนานะครับในเดือนหน้ากรกฎาคม หกสิบสี่ นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นนะครับสองวันนะซึ่งเป็นสองตอนนะตอนที่หนึ่งคือตอนเดิมซึ่งเคยจัดขึ้นตั้งแต่ปลายปีหกสามนะครับถึงเมษายนหกสี่นี้นะครับ นะพูดถึงเรื่องของมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะที่มองเหตุปัจจัยพื้นฐานรวมถึงโอกาสนะที่จะเกิด The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องของเงินฝืดและเงินเฟ้อที่จะมานะครับอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง นะครับใครมองเห็นอะไรอย่างไรรวมถึงศาสตร์ที่ผมใช้ในการมองนะครับอันนี้คือตอนที่หนึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมหกสี่นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม ส่วนเสาร์ถัดมานะครับคือเสาร์ที่สิบกรกฎาคมหกสี่เวลาเดียวกันนะครับจะจัดขึ้นเป็นตอนที่สองซึ่งเป็นตอนใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเคยจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนหกสี่เนี่ยนะครับ พูดถึง The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับการปฏิรูปครั้งใหญ่นะรวมถึง Debt Deliverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ นะซึ่งจะจัดขึ้น นะครับหนึ่งเสาร์ถัดมานะนี่คือตอนล่าสุดนะครับนะท่านใดสนใจในตอนใดตอนที่หนึ่งหรือตอนที่สองหรือสนใจทั้งสองตอนนะครับก็มีเหตุผลของแต่ละท่านนะตอนที่หนึ่งนี่คือตอนก่อนนะหรือว่าปูพื้นฐานตอนที่สองคือตอนใหม่ล่าสุดที่อัปเดตนะครับข้อมูลให้เห็น นะครับว่าจากตอนที่หนึ่งมาตอนที่สองเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป นะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตามการคาดการณ์ในปีหกสี่และปีหกห้านะครับ ท่านใดสนใจทั้งสองตอนนะก็สมัครเข้ามาได้จะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจทั้งสองตอนนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจขณะนี้เราก็เห็นอยู่นะครับ นะก็เดือดร้อนนะ อันท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะซึ่งการประชุมเชิงสัมมนานี้ใช้เวลาสามชั่วโมงเต็ม และส่วนมากจะล้นสามชั่วโมงนะครับ ส่วนตอนถัดจากตอนที่สองมีไหมมีฮะคือตอนที่สามอันนี้เป็นตอนยิ่งใหม่กว่าล่าสุดอีกนะครับซึ่งกำลังนะดูอยู่ ว่าจะเตรียมให้เสร็จนะคาดการณ์ว่าจะเป็นปลายปีหกสี่นั่นหมายถึงว่าไตรมาสสี่ของปีหกสี่ นะหรือเข้าถึงต้นปีหน้านะครับปีหกห้าเป็นไตรมาสหนึ่งของปีหกห้า นะก็เลยส่งรูปมาดูกันก่อนนะครับว่าจะเตรียมจัดนะตอนที่สามซึ่งเป็นตอนต่อจากตอนที่สองนะครับนะท่านใดสนใจก็รอติดตามข่าวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยนะครับนะถึงมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติท่านหนึ่งนะครับนะที่มอง นะโดยที่เขาไม่เชื่อว่านะครับเงินเฟ้อเนี่ยนะ มันจะเป็นถาวร นะกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่เชื่อว่า เงินเฟ้อนี้นะครับมันจะเป็นชั่วคราวนะและมันจะหายไปเองนะครับนะอาจจะภายในกันยายนนะของปี หกสี่ เนี่ยเห็นไหมครับเขามองต่างมุมมองแตกต่างกัน เพราะในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ผมเนี่ยก็จะมีมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติมากมายเห็นเหมือนเห็นต่างเราต้องมาตกผลึกความคิดนะครับนะในมุมมองบูรณาการผมก็เป็นการตกผลึกความคิด นะของบรรดากูรูนักวิเคราะห์เหล่านี้นะครับ มันกูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้นะเชื่อว่าเงินเฟ้อนี้เนี่ยเป็นชั่วคราวและจะหายไปเองนะครับภายในกันยายน หกสี่ เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าดูจากไหนดูจาก yield สิบ ปีนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ นะกูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับก็คือคุณจิมริคาร์ดนะครับนะซึ่งผมได้ฟังนะการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของเขานะในช่องข่าวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่องข่าวต่างประเทศ นะเขาก็ได้ให้มุมมองนะเมื่อพิธีกรถามเขานะถึงเรื่องราวของเงินเฟ้อนะครับ มาทำความรู้จักกันก่อนนะว่าคุณจิมริคาร์ดเป็นใครนะเขาเป็นนักยุทธศาสตร์เป็นนักคิดนะนักทฤษฎีนะที่มีมุมมองนะที่น่าสนใจนะมีความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับนะเป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งท่านหนึ่งนะเขาเขียนหนังสือนะที่ขายดีหลายเล่มนะ แล้วเป็นหนังสือที่สร้างพื้นฐานความเข้าใจนะให้เห็นที่มาที่ไปนะว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้นะครับ อย่างหนังสือขายดีของเขาเนี่ยนะครับอย่างเช่น Currency War นะสงครามค่าเงินนะซึ่งก็เห็นว่าหลายปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเรื่องของสงครามค่าเงินนะครับเล่มถัดมานะก็คือเรื่องของ The Road to Ruin นะเส้นทางสู่นะการทำลายล้างนะมันเป็นอย่างไรมันมาจากเรื่องของธนาคารกลางการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมา เล่มถัดมานะครับก็พูดถึง The New Case for Gold นะโอกาสที่จะกลับมาครั้งใหม่ของทองคำได้หรือไม่อย่างไร นะครับเล่มถัดมาก็คือชื่อว่า Aftermath นะครับหลังจากที่มันเกิดเอ่อ Great Reset ต่างๆเนี่ยนะครับนะมันจะเกิดอะไรขึ้นและเล่มล่าสุดของเขานะครับก็คือ The New Great Depression นะจะเป็นอะไรจะเป็นอย่างไรนะหลังจากเกิดนะเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ มุมมองของคุณจิมริคาร์ดนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวเรื่องของเงินเฟ้อนะครับโดยทางพิธีกรถามเขาว่าขณะนี้เนี่ย ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับหรือ ซี พี ไอ เนี่ยมันสูงขึ้นนะที่ออกมาไม่นานมาเนี่ยนะครับ ทางพิธีกรอยากจะทราบว่า inflation นะหรือ hyperinflation คือเงินเฟ้อหรือเงินเฟ้อมโหฬารเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วหรืออย่างไร ทางคุณจิมริคาร์ดก็ตอบว่าขณะนี้นะครับตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยนะไม่ว่าจะวัดจากตัวไหนๆไม่ว่าจะเป็นตัว General ซี พี ไอ หรือว่า Core ซี พี ไอ หมายถึงเงินเฟ้อทั่วไปหรือเงินเฟ้อพื้นฐานหรือถ้าวัดเป็นรายเดือนหรือวัดเป็นรายปีเนี่ยทุกตัวมันสูงขึ้นหมดนะข้อมูลมันแสดงมาอย่างนั้นนะครับบางตัวก็สูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะ สิบถึงสิบห้า ปีก็มีในบางกรณีนะครับเขาบอกว่าดูจากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันมีอยู่ นะที่นี่แหละฮะ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะกำลังบูมคือรุ่งเรืองนะแล้วก็บรรดาราคาต่างๆกำลังจะสูงขึ้น พันธบัตรเนี่ยกำลังจะ crash นะร่วงลงมานะตลาดนะพันธบัตรกำลังจะ crash นะตลาดกระทิงหมายถึงว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยนะครับเป็นตลาดกระทิงเนี่ยนะนับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะกำลังจะจบลงนะของสภาวะตลาดกระทิงนะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นจริงนะบางทีนะคุณอาจจะชอบพวก commodity หรือสินค้าอุปโภคบริโภค พวกอสังหาริมทรัพย์นะคุณไม่ต้องการพันธบัตรนะคุณก็จะเททิ้งพันธบัตร บางทีคุณอาจจะซื้อหุ้นนะแล้วก็เททิ้งทองคำ เขาบอกสิ่งแรกที่คุณนะครับต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของ base effect นะเมื่อสหรัฐเนี่ยมีรายงานเงินเฟ้อ ทุกๆคนทราบนะจากตัวเลขที่พาดหัวข่าว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อพวกเขารายงานนะเงินเฟ้อเนี่ยปีต่อปีนะเมื่อได้ยินเนี่ยว่าในเดือนพฤษภาคมหมายถึงว่าพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเมื่อเทียบกับพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบ และเมื่อได้ยินเงินเฟ้อในเดือนเมษายนก็หมายถึงว่าเมษายนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับเมษายนของปี สองพันยี่สิบ อะไรที่เกิดขึ้นนะในเมษายนและพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบ มันเกิดเศรษฐกิจล่มครั้งใหญ่นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะในอีกด้านหนึ่งราคาร่วงลงนะสายการบินไม่สามารถบินได้นะบ้านและอสังหาล่มลง นะตลาดหุ้นก็ล่มลงนะในมีนาคม ดังนั้นเขาบอกหนึ่งปีต่อมาเนี่ยแน่นอนนะมันจะสูงขึ้นนะคุณคาดการได้นะจากสิ่งนั้น มีจำนวนมากนั้นนะที่ไม่ใช่เงินเฟ้อใหม่นะไม่ใช่เงินเฟ้อนะที่ยั่งยืน เขาบอกว่ามันเป็นการยากนะครับนะที่จะประมาณการเรื่องของ base effect นะการคาดการณ์ที่ดีที่สุดนะของ base effect ที่เขามองเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของเงินเฟ้อที่รายงาน ดังนั้นถ้าคุณเห็นตัวเลขอย่างเช่น สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเป็นของเงินเฟ้อใหม่และ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของ base effect นะ เขาบอกว่าความสำคัญของ base effect ก็คือว่ามันไม่จริงเช่นนั้นนะมันไม่ยั่งยืน เขาบอกอะไรจะเกิดขึ้นนะถ้าไปถึงเดือนสิงหาคม กันยายนตุลาคมของปีนี้ ที่จุดนั้นนะฮะถ้าปีต่อปีของการเปรียบเทียบนั้นของเดือนสิงหาคม กันยายน และตุลาคมของ สองพันยี่สิบ เนี่ย คุณลองเดาดูนะว่าเศรษฐกิจเติบโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อปี มันจะไม่มี base effect และในความรู้สึกลบ คุณจะได้เห็นตัวเลขนะครับที่แข็งแรงขึ้นจากปีที่แล้วนะซึ่งจะทำให้การเปรียบเทียบปีต่อปีเนี่ยลดต่ำลงมา ดังนั้นนะครับแค่มองไปที่นั่นนะหมายถึงว่ามองเข้าไปในเดือนสิงหาคมกันยายนตุลาคมเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะเขาบอกมีปัญหา supply chain effect นะหมายถึงว่าผลกระทบจากไอ้ห่วงโซ่อุปทานนะแต่มันก็จะผ่านพ้นไป ดังนั้นระหว่าง base effect นะซึ่งเป็นของชั่วคราวและ supply chain effect นะซึ่งดูเหมือนมันก็จะเป็นชั่วคราว และการเติบโตที่แข็งแรงในไตรมาสสามของปี สองพันยี่สิบ นะซึ่งจะเป็นฐานในไตรมาสสามของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเงินเฟ้อนี้ก็จะหายไปนะมุมมองของเขานะซึ่งหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ ถ้า นะเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่านะครับเงินเฟ้อจะหายไปนะคุณก็จะซื้อพันธบัตรนะก็พันธบัตรรัฐบาลหรือพันธบัตรคลังสิบปีนั่นแหละครับ นะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรนะจะเกิดขึ้นนะในยิวนะหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสิบปีนะ เขาบอกว่าเขาคาดการณ์นะครับว่าไอตัวยิวเนี่ยนะครับนะมันจะลดลง นะมันเคยถึงจุดสูงสุดนะครับที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใน วันที่ สามสิบเอ็ดนะเดือนมีนาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับขณะนี้เนี่ยนะมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นนะครับเขาบอกว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยกำลังบอกคุณว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ใช่ของจริงนะครับและมันก็จะหายไปนะเขาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ยั่งยืนนะฮะ มันนี้เป็นมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์อีกท่านนะครับที่เห็นต่างจากบรรดากูรูนักวิเคราะห์สองท่านที่ผมได้ทำคลิปนะอธิบายไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือคุณฮาริเดนนะครับแล้วคุณเดวิดฮันเตอร์นะที่มองว่าเงินเฟ้อเนี่ย อาจจะไม่ใช่เงินเฟ้อชั่วคราวนะอาจจะเป็นเงินเฟ้อถาวรหรือไม่นะเขาก็พูดถึงแต่สำหรับมุมมองของกูรูท่านนี้นะครับนะคุณจิมริคาร์ดนะครับเขามองว่า เขามองเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวนะมีผลมาจาก base effect นะหรือผลกระทบฐานที่ต่ำจากปีที่แล้วนะครับในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมที่เกิดเอ่อเรียกว่า market crash นะครับเกิดเศรษฐกิจ collapse ลงมานะจากเรื่องของโควิด สิบเก้า นะที่มีการล็อกดาวน์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือการเห็นต่างนะซึ่งผมบอกแล้วครับว่ากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยมีทั้งเห็นนะเหมือนเห็นต่างนะทั้งเรื่องของเงินฝืดเงินเฟ้อ ทั้งเงินเฟ้อชั่วคราวเงินเฟ้อถาวรนะก็คาดการณ์กันไปนะครับซึ่งเราเป็นผู้ฟังเนี่ยนะครับเราต้องมานั่งจับประเด็นแล้วก็ดูเองนะครับว่าทิศทางเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรซึ่งในมุมมองบูรณาการของผมเนี่ยซึ่งติดตามกูรูนักวิเคราะห์ที่หลากหลายมาหลายท่านนะครับที่ผมอธิบายมาให้ฟัง แล้วก็จัดการประชุมเชิงสารออนไลน์เนี่ยที่ต้องตกผลึกความคิดนะครับก็คือให้แยกแยะว่าอะไรที่เราเห็นนะเนี่ยใกล้เคียงความจริงที่สุดจะมีความถูกต้องแม่นยำมากที่สุดนั่นเองนะครับ มันติดตามดูกันต่อไปนะครับในปี หกสี่เนี่ยนะครับว่าใน สองถึงสาม เดือนนี้นะครับเงินเฟ้อจะเป็นชั่วคราวแล้วหายไปจริงหรือไม่ตามที่คุณจิมริคาร์ดพูดถึงนะหรือว่ามันเป็นเงินเฟ้อที่ไม่ใช่ชั่วคราวและเป็นเงินเฟ้อถาวร นะอย่างที่คุณฮาริเดนหรือคุณเดวิดฮันเตอร์พูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปี หกสี่ นะครับในปี นี้นะครับเป็นปีที่น่าสนใจและต้องติดตามดูนะครับมันโดยมุมมองส่วนตัวผมแล้วนะจึงไม่ประมาทนะครับจึงต้องมีการกระจายสินทรัพย์ไว้ให้ดีนะครับและเตรียมรับมือทั้งสภาวะเงินเฟ้อชั่วคราวหรือเงินเฟ้อถาวรนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel จารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ